อ๋อเรื่อง
อ่ะปัญหาหลัก
ปัญหาหลักพวกเราไม่ได้อยู่ตรงนี้
อืม
พวกเราขายอยู่ฝั่งนู้นแม่ค้าก็จะอยู่ฝั่งนู้นแต่อันนี้เขาทำถนน
อืม อืม อืม
เขาปิดถนนเราเลยมาอยู่ตรงนี้
อืม
เพื่อให้เขาทำงานสะดวกขึ้น
เพื่อให้เขาทำงานสะดวกขึ้นแต่พอเขาทำถนนเสร็จเราย้ายกลับไปฝั่งนู้นคือขายปลาตรงนู้นแล้วก็แม่ค้าอยู่ตรงนู้นด้วย
อืม อืม
จะมีแค่2แผงตรงนี้กับตรงนู้นที่
อืม อืม
แม่ค้าปลาแล้วก็มีแม่ค้าน้ำตรงนี้3 คัน
อืม อืม อืม
มีน้ำมีกาแฟ มีกาแฟแล้วก็มีไอติมแล้วก็ส้มตำมีแค่
อืม
ข้าวเหนียวไอ้ลูกชิ้น
นั้น มีลูกชิ้น
คือที่ผมได้ข่าวมาก็คือว่า ตั้งแต่วันที่20เป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ ให้ทางบริเวณหน้าวัดใหญ่หมดเนี่ยทั้งเส้นเลยนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทั้งเส้นเลยเนี่ยให้แม่ค้า ย้ายเลยประตู3ไปทางฝั่งนู้นก็คือประตู3ก็คือประตูพิพิธภัณฑ์ ใช่ไหมฮะ แล้วแม่ค้าจะว่ายังไง
ใช่ แต่คือว่าที่แรกเขาบอกว่าอะไร25
25 25 จะดีเดย์
25 ถึง 31
คือว่า 25 ถึง 31
กฐินหลวง
เขาคือกฐินหลวงเขาจะเคลียร์ถนน
อืม
ทำตรงนี้ให้หมดเลย
อืม
เขาพูดแบบนี้
เขาพูดแบบนี้
ใช่
แต่เขาก็บอกว่าแต่เขาพูดทางนู้นว่า จะตลอดไป
ทีนี้เขาก็จะให้อยู่เลยประตู3พิพิธภัณฑ์เลยยาวไปตรงห้อยขาเลยส่วนบริเวณหน้าวัดเนี่ย หลังจากที่เนี่ยเขากำลังทำถนนอยู่เห็นไหมคนเต็มเลยหลังจากที่ทำถนนเสร็จเนี่ยเขาจะ ถนนเนี่ยจะไม่ให้มีอะไรมาขายละหน้าวัดใหญ่ทีนี้จะทำยังไงจะเรียกร้องอะไรหรือว่าจะพูดอะไรบ้าง
แม่ก็คือเรียกร้องคือว่าจะมีแม่ค้าไม่กี่เจ้าที่อยู่ฝั่งนู้น
เขาจะไม่ให้เลยเขาจะไม่ให้
ไม่แต่คืออยากเรียกร้องยังไงเราไม่ได้เรียกร้องเราก็จะขอขาย
จะขอเราขายฝั่งนู้นเก็บความสะอาดให้
ขอขายฝั่งไหน
ฝั่งนู้นนั่นแหละค่ะนายติดทางนู้นแหละค่ะ
เรียบร้อย
ติดทาง
ติด
เนี่ยค่ะ
ริมทางเนี่ยค่ะ
เสาไฟ
ที่บัง
ติดทาง
เนี่ยไม่บังเสา
อ่า
ก็คือตรง
แดงค่ะ
ไม่ไอติมมาค่ะ
ไอ้ไผ่ตรงไผ่ทองจอดอยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะเราจะขายตรงนั้น
อ๋อจะขายตรงนั้นก็คื
จะไม่มาวุ่นวายฝั่งนี้
อจะขอขายที่เดิมว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ข้ามมาฝั่งนี้
แต่ว่า ไม่ข้ามมาฝั่งนี้
ไม่ข้ามฝั่งนี้
ไปปกติก็ไม่เห็นมาขายฝั่งนี้นะ
ใช่ค่ะ
ใช
นอกจาก
แต่อันนี้เขาปิดถนน
่
ว่าตอนเย็นจะมาขายตรงเนี้ยนะ
ตอนเย็นก็ไม่มีนะคะนาย
อืม
ฝั่งนี้ไม่มีเลย
มีแค่หวย
อืม มีแค่หวย
มีแค่ลอตเตอรี่จะมาขอแค่ฝั่งนี้
เห็นมานั่งอยู่อันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าเล็กๆน้อยๆแต่ทีเนี้ยทางที่ผมได้ข่าวมาก็คือว่า หลังจากวันที่25ไปเนี่ยกฐินหลวงมาวันที่เท่าไหร่นะ
31
31ก็คือตั้งแต่วันที่25เนี่ยเขาจะไล่ตั้งแต่ตีนสะพานเนี่ยตีนสะพานให้หยุดขายไปเลยนะฮะ
เขาให้หยุด
ตั้งแต่ที่
เขาจะไล่แล้วก็ไม่ใช่ไล่ดิเขาเรียกว่าให้ความร่วมมือแล้วก็จะให้ ไปอยู่ประตู3ตั้งแต่ประตูพิพิธภัณฑ์ไปถึงห้อยขาเลยส่วนบริเวณหน้าวัดเนี่ยเขาจะให้โล่งทีนี้ก็คือแม่ค้าเนี่ยยังจะพร้อมหรือเปล่าหรือว่าจะขอให้ความ เห็นใจยังไงบ้างก็คือ
แต่จะมีที่ว่าเคยนั่นปกติคือวันที่31ถ้ากฐินหลวงมาจะไม่มีแม่ค้าเลย
อันนั้นเข้าใจ
เขาเข้าใจแต่เขาก็บอกว่าให้เรา
แต่ว่า
หยุดไปขายฝั่ง
หยุด
อืม
หยุดทีนี้ทางนู้นเขาก็มี
เราว่าไง
ก็เอาไว้ 25 ก็ได้นะ
ทีเนี้ยที่คุยที่ผมได้ยินมาจากไลฟ์สดนี่ก็คือว่าจะขอขายตรงนี้เหมือนเดิม
บอกว่า 25 26
อ่า
จะขอขายตรงนี้เหมือนเดิม ซึ่ง
อ่า
ซึ่งที่ผมฟังความทั้งสองฝ่ายแล้วก็ดูแล้ว <laughs> เขาน่าจะ ให้หน้าวัดโล่งหรือเปล่าอันนี้ต้องมาฟังอีกทีนึงนะครับ
แล้วแต่
เพราะว่า ทีเนี้ยถ้าเขา นั่นมาจริงๆฟ้าผ่าเปี้ยงมาจริงๆถนนฝั่งเนี้ยคือไม่ได้ขายละอ่ะเราจะทำยังไงกันต่อวางแผนกันไหม
ไม่ได้ว่า
ก็ไม่มีที่ขายอะค่ะ
ก็ไม่มีที่ขาย
ไม่มีที่ขาย
อืม
ขายมาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วอะค่ะ
ขาย
อืม
เราก็ไม่มีที่ขายเลย
ตั้งแต่
อืม
ว่าเราอยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วอ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ว่าหากินว่าดีนะนายทุกวันเนี้ยส่งลูกมั่งค่านู่น
อืม
ที่นี่รายวันก็มีนาย
ที่นี่รายวันก็มีกิน
อืม
ไม่ใช่ว่านั้นนะ
ทุกเช้าทุกวัน
ที่นี่รายวันก็มี
นาย
บอกเขากฐินหลวงมาก็เราก็เก็บไปตรงต้นไม้เราไม่
อืม อืม อืม
แล้ว
เกะกะ
อ๋อกฐินหลวงกฐินหลวงมาไม่ได้อยู่แล้วกฐินหลวงมาไม่ได้แล้ว
ปกติเขาหยุดวันหรือสองวัน แต่เขาไม่ให้
มัน
จาก
อันนี้เขาไม่ให้เลย
มาไม่ได้พี่เขาหยุดได้แค่ 2 วันหรือ3วันแค่2
อืม อืม
วันเองเรายอมหยุด
อืม
ปกติ
แต่ว่าตอนนี้เขาให้หยุดเลยอ่ะเราเอาไหนกินอ่ะ
อ๋อ อืม อืมอันนี้ก็
เด็กเล็กแดงเนี่ยนายลูกน้อย
อันนี้ก็เป็
นมก็ต้องซื้อ
นข้อเรียกร้องของทางแม่ค้าพ่อค้าที่อยู่หน้าวัดใหญ่นะครับก็ลองฟังเสียงกันดู
มันมีไม่กี่เจ้านาย
ผมก็มาเป็นสื่อกลางให้อีกทีนึงนะ
มันมีไม่กี่เจ้า
มันมีไม่กี่เจ้าใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
อืม
แม่ค้าปลามี 6 เจ้า
ถ้าเกิดว่า
อืม
ทำเสร็จปุ๊
เจ้า
อืม
บเขาก็ไปเขาจะไปที่เดิมกัน
อืม
ห้ามีแม่ค้าปลาแค่6 เจ้าที่เทศบาลเขาจัดไว้ให้แค่6 เจ้า
อืมหกเจ้า
ห้ามมีเพิ่มเติม
ถ้ามีเพิ่มเติม
และก็ส่วนแม่ค้าน้ำมีอยู่
สามเจ้า
สามสี่เจ้าวัน
สามสี่
3 วัน
ธรรมดา
เจ้า
ธรรมดานะคะ
บางวันก็เจ้าเดียว
อืม
บางวันก็สองเจ้า
วันธรรมดา
อืม
บางวันก็เจ้าเดียว
มีแค่
สองเจ้า
2 เจ้า
แต่อันนี้รู้ตัวกันหมดแล้วใช่ไหมว่าหลังวันที่20
รู้ตัวค่ะ
รู้ตัวพี่
ไปก็จะนั่นละ
เมื่อวานเขามาตำรวจท่องเที่ยวเขา
มาบอก
อืม
มาบอก
อืม
แต่เราก็อย่างว่าเนาะ
แต่เราจะหากินยังไงถ้าหยุดหลายวันนะ
ถ้าหยุดมันก็จะทำอะไรกินนะพี่
อืมนั่นน่ะสิ
ถ้าหยุดหลายวันเรามีที่นี่รายวันด้วยนะ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าหยุดหลายวันเลยเดี๋ยวที่นี่ส่งให้วันเท่าไหร่บอกกันมา
อืม
น่าหยุดพี่อย่างนั้นน่ะ
หยุดหลายวันเลยเดี๋ยวถ้ามีขี้นี่เท่าไหร่มาเก็บตรงชั้นอะไรเงี้ยนะเออเออติดกับเขาเลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ เก็บของเขาเลย หนูได้บอกว่าหนูเจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้พี่จ่ายเลยหนูได้หยุดให้เลยหยุดเลย
อืม อืม อันนี้มีเหตุผลอันนี้มีเหตุผลอันนี้มีเหตุผล
อ้าว จริงไง
แล้ว
สวัสดี
พี่
ก็
ครับ
เราคิดอย่างนี้ไงว่ามันเป็นแบบนี้ไงว่าพี่ว่า
อืม อืม
เขาถามเขาว่าเขา
เราก็ถือว่าขอแบบนี้
เนี่ย
แต่ไม่หมายเขาไม่
แบบนี้
กฐินเนี่ยกฐินเนี่ยนายเขาจะให้หยุดตั้งแต่
มาหรอกพี่
ก็คือพูดง่ายๆก็คือจะขอที่เดิมนี่แหละ
ที่เท่าไหร่
ใช
อย่าให้ไปไห่นเลยเพราะว่าถ้าไปไหนก็
ใช่
ไปไม่ได้ค่ะ
กี้นี่ตามแน่เลยแล้วก็แม่ค้าก็ดูท่าทางแล้วจะยังไงต่อคือไม่ไปหรือยังไง
ไม่ไปแล้วอย่างนั้นไปหาอะไรกินนะพี่
อืมหาอะไรกินดีเนี่ยอืม
ไม่ต้องหาอะไรกินหาอะไรส่งบ้านส่งรถ
อืม
พี่จะ
ส่งลูกเรียน
อืม
เอาให้
ค่านมค่าเป็น
อยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหตั้งแต่เกิดอะค่ะ
โอ้โหรุ่นพ่อรุ่นแม่อันนี้นะคะนาย
อืม
ตอนนี้อายุ59
อืม
ตั้งแต่
อืม
40กว่าเลยหากินนาย
อืม อื
กับหลวงพ่อนะแต่อยู่แพ
ม
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ไม่ทำเขื่อนนะคะเขื่อนแดงๆเนี่ย
อืมเขื่อนในตรงหน้าวัดเนี่ยนะอืม
ใช่ใช่แต่เขาไม่ทำมีละครอะมีละครอะ
ตั้งแต่มีศาลามีอะไรเนี่ยนายตั้งแต่
อ๋อ
ที่เขาอยู่กันอะ
ศาลาเลยนาย
โอ้ตั้งแต่ศาลาก็ยังไม่ได้ทำพนังกั้นน้ำเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะยังเลยนาย
อ๋อเก่าแก่โบราณ
โรงละครยังอยู่
จ้า
50-60 ปีละ
ฝั่งนี้เลยมั้งเนี่ย
โรงละครอยู่ฝั่งนี้เนี่ยตรงตู้ไฟเนี่ย
อืม
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยนาย
เอา อืม
เพราะว่าคุณเดฟเขาจะอันนี้
นี่ก็ ให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมก็ลงมาไลฟ์สดคนแรกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่
มาเนี่ย
ใช่
นั่นแน่ที่หนูตอบมาแหละถ้าเขาให้หนูหยุดหลายวันก็ส่งนี่ให้หนูด้วยแล้วกัน
ก็อยากฟังชาวบ้านบ้างว่าจะว่ายังไงกันแล้วก็อยากฟังสังคมส่วนใหญ่ที่มาเที่ยววัดใหญ่จะว่ายังไงกันนะฮะก็อันนี้ก็อยู่หน้าวิหารหลวงพ่อนะครับเย็นนี้ก็ทุกท่านก็ได้รับชมรับฟังแม่ค้าอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายบ้างครับ
แต่ความวุ่นวายมันไม่ได้มีเยอะนาย
ทิ้งท้ายเหรอ
ทิ้งท้ายก็
ขอความกรุณาแหละ
ไปนู่นเลยไปนี่เลยเนี่ยนะ
ทิ้งท้ายได้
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 ทิ้งท้ายว่า
ขอความกรุณา
ขอความกรุณา
ใจแม่ค้าด้วย
อย่าหยุดหลายวันเลย
อย่าหยุดหลายวันเลย
ที่นี่แม่ค้ามี
ที่นี่แม่ค้ามี
ถ้าอยากให้หยุดหลายวันจ่ายหนี้แม่ค้าให้หน่อย
อ้าวคนนี้ฝากอะไรบ้างพี่ฝากมา
ขออยากให้
ขอความกรุณากับแม่ค้า
ขอความกรุณาหน่อยเถอะให้แม่ค้าอยู่เหมือนเดิม
พี่ว่ามา
ไม่ให้ความเดือด
เหมือนกัน
ก็จะไม่สร้างความ
ร้อนเราไม่ได้ความเดือดร้อน
วุ่นวายแล้วก็ดูแลความสะอาดให้ค่ะ
อ้าวพี่ว่าไง
ขยะยังไม่มี
จะไม่ทำให้เดือดร้อนไม่อะไรขอ
ขยะก็ไม่มี
ไม่มีเราก็ทำเอง
แค่ว่าอยู่ที่เดิมแหละค่ะ
อ้าวพี่ว่าไง
ขอขาย
อ้าว
การเหมือนกันค่ะขอความกรุณา
ขอความกรุณา
อ่ะ
คุณเดฟเขามาถ่ายเขาเรื่อยแหละ
ขาย
โอเคอ่ะตามนั้นนะครับ
แต่ให้หยุดวันไหนแน่เนี่ยนาย
เดี๋ยวบอกอีกทีอะไรนะ
25เหรอคะ
ยังไม่รู้เลยผมก็ได้ข่าวมาแว่วๆเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เขาถึงมาถามแม่ค้าไง
ก็ถึงมาถามแม่ค้า
แต่คือบอกก่อนนะคะภาพรวมๆที่เห็นหน้าบทเนี้ยพอทำถนนเสร็จอะไรเสร็จแม่ค้าไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
แล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิม
แม่ค้าก็จะน่ารักเหมือนเดิม
แม่ค้าจะ
แม่ค้าอยู่ฝั่งนู้น
แม่ค้าน่ารักมากเลยอยู่ที่
อยู่ฝั่งนู้น
แม่ค้าจะแต่งหน้าทาปากสวยกว่านี้
เดิม
แต่คือขอความกรุณาอย่าเข้าใจผิดว่าทำไมแม่ค้าอยู่หน้าประตูอแบบนี้ไม่ใช่นะคะคือพอทำถนน
อ๋ออันนี้เขาไม่ว่าหรอกอันนี้เขารู้ว่าเพราะว่าเขาย่นถนนมา
ท่านก็รู้หลวงพ่อที่ว่าเขาท่านเดินไปเดินมาเขาก็
แต่พอจบถนนรถวิ่งผ่านแม่ค้าไปอยู่นู่นแล้วค่ะนายริมน้ำ
โอเคโอเคขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับลงไลน์นะครับสวัสดีครับ